เฮ้ยด่านใหม่ไม่เคยเล่นเลย
จานจานนี้เงียบเลย
ที่รักบิดไม้ด้วย
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
ไว
เกิดอะไรขึ้นวะ
เร็วเกิน
ผมกำลังซ่อมไฟต่อสายไฟอยู่ แล้วก็
เอาแกอยู่ด้วยกันเหรอ
ไม่คือมาฆ่าข้างๆผมเลย แต่ผมไม่เห็นคือผมเปิดซ่อมไฟอยู่อะ
อ้าวเฮีย
แต่เมื่อกี้มันมีคนที่ที่เดินออกมาจากห้องห้องข้างแรก
ผมไปกับดมหำตั้งแต่แรกเลย เห็นเขาเข้าไปสู่ mission อยู่
ใช่ใช่ใช่ครับ
ผมเนี่ย
ดูดูน่าเชื่อถือ
ผมบอกเลยว่าด่านเนี้ยผมไม่เคยเล่นผมก็เลยกำลังวิ่งล่อนทั่วอยู่
ก็เลยไม่เคยเล่นก็เลยฆ่าเลยเงี้ยเหรอ พลั้งมือป่ะ
ไม่ใช่
ผมรู้สึกสงสัย
ฮะ
วิ่ง
สีเหลืองอะฮะ
เอ้าเอ้า
<laughs> เออ
อุตส่าห์เป็น
ไม่
พี่แก้วเออ
พยาน
ก็
เออพี่แก้วแม่งเริ่มน่าสงสัยแล้ว
อุตส่าห์เป็นพยานให้แท้ๆ
ไม่ใช่คือคือ
ผมบอกเลยนะผมบอกเลยนะครับว่าพี่แก้วเนี่ยสายปั่น
ผมเห็นมีพี่
ผมเนี่ยฉีกขวามาคนเดียวยังไม่มี player คนไหนมาถึงเลย
นี่ยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยอ่ะ
ก็ตอนตอนแรกผมเห็นแค่พี่เนี่ยที่ที่พี่พูดว่าพี่อยู่กับผมอ่าใช่แต่ว่าพอผมมาซ่อมไฟแล้วปุ๊บอ้าวมีศพมาตายข้างๆผมเฉยเลย
พี่ฉีกขวาไป
พี่แก้วพี่แก้วยังไงเนี่ย
ไปตรงไหนต่อเดี๋ยวนะเบสโต้นี่ใครไม่คนคือใครอ่ะเออไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียงเลยครับนิ่งเลยนะครับ
เออยังไงไอ้เบส
อยู่อยู่ห้องแรกอยู่ห้องแรก
เพราะมีมีพยานไหมครับมีพยานบ้างไหม
ยังกด กดยานอยู่เลย เมื่อกี้ใครเพิ่งออก
พยานใบไม้ตับไม่เอานะ
ตัวสีเหลืองปะ
เนี่ยกูชอบเหลือเกินถ้าผม cast เกมผมต้องเอาพี่แก้วมา cast ด้วย
ยืนยันคำเดิมครับ
อ่ะผมไม่โหวตแล้วกันผมไม่อยากให้เมเจอร์ทอมเป็นคนไม่ดีใคร
อันนี้ก็ skip ค่ะ
ผมผมสงสัยคุณแล้วคุณดมหำคุณ
ก็ได้ตามประกบพี่แก้ว
เดียว
จงใจ
お前はもう死んでいる。何？
พี่จินเป็น
หืม
พี่จิน
ฮะ
เจอศพที่ไหนครับ
เราอะไปห้องเจอห้องอ่าด้านล่างที่จะไปทางขวา
เดี๋ยว
โอเคชัดเจนเลยเพราะผมเพิ่งเดินสวนกับจาน
แล้วพี่จินวิ่งสวนมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่นี่ก็เดินสวนกับพี่จินมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผม confirm ผมเป็น
ไม่รู้โหวตแล้ว
เดี๋ยวนี่เธอเป็นแล้วเธอมานี่นี่ปะเนี่ยเธอเป็นแล้วเธอมาโหวตเองแล้วเนี่ย
เด่นกินได้ไงวะ
เขาอยู่กับดมหำตลอดเวลา เขาไม่เคยฆ่ากันเอง
ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้ผมก็เดินมากันเป็นแก๊งเลยแล้วแล้วพอ่จานแยกไปปุ๊บพี่แบมก็ไป
ใช
แกเดิน
เจอแล้วผมก็มาเจอจานวิ่งขึ้นมาปะกันพอดี
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่รู้ว่าฉันสคริปต์นี่ทุกคนโหวตฉันเหรอเนี่ยแค่
อาเจอ ลุงตู่
อวยพรวันเกิดอย่างนี้ เอาผมคนแรกเลย
เย่
เรียบร้อยไอ้จินมึงฆ่ากูต่อหน้าปุ่ม
อุกอุกอาจมากอะผมอุกอาจ
จานตอนแรกจานฆ่าต่อหน้าผมได้ไง
ห้ามเนาะ
อันนี้ห้ามพูดค่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้เดี๋ยวเจอกัน
พูดไม่ได้ครับ
เอ้า
โอ้โห
อ้าว
What
โอ้โห
What
ผม ไม่น่า
รวดเร็วอ่ะ
เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ทุกคนแป๊บนึงนะเมื่อกี้กูได้ยินเสียงอ้าวหนึ่งคือเสียงอ้าวไอ้กิ๊กเดี๋ยวกิ๊กมึงไม่ได้ฆ่าใครเลยเหรอ
ฆ่าไปคนเดียว
อ๋อนึก
ถ้าใครรู้ไหม
ที่เหลือผมเก็บหมดเลย
มึงมึงอ้าวเหมือนอารมณ์ว่าแบบมึงไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ามึงเป็น impostor ไอ้เหี้ยไอ้มึงก็เก่งเกิน เหรอแบบพี่ใช้รุ่นอะไรนะ
รุ่นล่าสุดอะ
รอบนี้ผมเป็นคนดี คนรอทำทิ้งไว้เหรอแฮะ โอ้ ไอ้เหี้ยชน พี่ มันแค้นอ่ะ พี่แบม โอ้โหโอ้โหเหมือนแค้นอ่ะแล้วคือตายแบบที่เดียวกันจังหวะเดียวกันเป๊ะๆเหมือนแบบเวรกรรมอ่ะโอ้ผมไปทำเขาไปเยอะ ตายแล้ว ฉันจินเรา เอาละถ้าเขาเขาจะเข้ามาห้องนี้ไหม โอ้เขาไม่เข้าเฮ้ยเอ้ย โอ้โห
ผมก็ว่าอยู่ทำไม
เก่ง
ทำไม
ไอ้เหี้ยอะไรมันเร็วจังวะ
Impostor มันเยอะไปมั้งพี่ว่า
ประเด็นคือพี่แบมฆ่าเหมือนที่ผม <laughs> ฆ่าเขา
เดี๋ยวนะเขายังไม่ตายเลย
รอบที่แล้วเลย
ผมแม่ง
ไอ้เหี้ยเกิดอะไรขึ้น
ผมแม่งซ่อมซ่อมครับ
ผมโดนเหมือนกันเลย
ผมซ่อมไอ
พี่แบมแค้นผมมาจากไหน
ผมซ่อมแจนสองรอบทำไมมันไม่เสร็จสักทีวะ